เข้า กดแชร์เจ็ดร้อยยี่สิบเลยเหรอ กดไลค์กดแชร์ ไลค์สองพันเจ็ด เก้าร้อยสอง เก้าร้อยสองคน ติดตามมันถ้ามันถึงพันเมื่อไหร่ก็จบแล้ว พันอาจจะเหลือแปดร้อย เอาไว้ว่าครบยอดเมื่อไหร่อ่ะ วันไหนครบยอดพันหนึ่งแล้วต่อมาไอ้คนติดตามมันอาจจะเหลือแปดร้อย ไม่เกี่ยวแล้วเพราะว่ามันเกมมันผ่านแล้ว ยอดวิดีโอมันถึงสี่พันแล้วก็ต่อไป แล้วก็วันออกมายอดวิดีโอไม่ถึงไม่เกี่ยว เพราะมันเอาครั้งเดียวเท่านั้นแหละ วิดีโอผ่านแล้วรายได้มันก็จะมา ไหนก็มีข้าวกินเท่าไหร่เหรอ กินข้าวมากินมาม่าไหม กินมาม่ากัน ไม่มีตังค์กินข้าวอ่ะมันไม่ผ่านวิดีโอไม่ผ่านไม่มีตังค์ซื้อข้าวเนี่ย ซื้อมาม่าสองห่อเนี่ย ผักบุ้งก็ไปเก็บข้างทาง ไม่ได้ซื้อซื้อแต่มาม่า